บ๊ายบายนะ
อนุญาต
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Shanamonroll กันอีกแล้วนะคะวันนี้ Shanamonroll ก็จะมาเล่นคุณครูมิสตี้ เสียงเป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
Where is my Halloween
โอเค อันนี้คือคุณครูเขากำลังคุยโทรศัพท์กำลังสั่งของนะคะ โอ้ยฉันบอกให้ไปส่งเร็วๆหน่อย อ๋อเขาบ่นว่าทำไมมามาส่งช้าจัง แต่โอ้ย มา แต่ว่าเสียงต้นคลิปคือแบบ อือหือ ทำซะเจ็บคอเลย สวัสดีค่ะ เสียงต้นคลิปทำให้เราเจ็บอ๋ออ๋ออ๋อ ต้องไปหา มีดไม่ใช่มีดคัตเตอร์ กับถุงมือ ว้าย ว้าย นี่จำได้ว่าคัตเตอร์มันอยู่แถวนี้ เอ็มมาได้สิ แล้วก็ แล้วก็ <laughs> แล้วก็ถุงมือ มันก็ไม่ที่ ว้าย แล้วก็ถุงมือ ถุงมืออยู่ไหนอ่ะ อ้าวปกติมันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรอ ไหนอยู่ไหนอ่ะ ซื้อเลย อ้าวแล้วถุงมือล่ะ อ๋อนี่ไงใส่แล้ว ต่อไปเราต้องเอารังผึ้ง โอ้รังผึ้ง โอ้ย นี่ไงรังผึ้ง ไปเอาบันไดมาก่อนนะคะทุกคน อ้าว <coughs> นี่มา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 หมูเด้งหมูเด้ง <coughs> วางเลยเออเสียงแหบ โอ้ย ครูอย่าเพิ่งมา เออ นี่ไงรังผึ้ง แล้วก็พัสดุคืออยู่ตรงนั้นอ่ะ ลองไปแอบดูก่อน โอเคพัสดุอยู่ตรงนั้นคุณครูเดินไปตรงโต๊ะโอ้ทำไมครูไม่เดินไปไกลกว่านี้ล่ะคะ มาจิบน้ำสักหน่อย ยัง ยังหลอนหูกับเสียงตัวเองตอนต้นคลิปเลย อ่ะเสียงมันแปลกอะเสียงมันแหลมเกิน อยากตัดตรงตอนหน้าออกอะ โอเคไปเลย อุ้ยคุณครู โอ้ย ครูอย่ามาครูอย่า ครูอย่ามา อ๋อครูมายืนจ้องทำไมล่ะ โอเคโอ คุณครูรีบเถอะเดี๋ยวรังผึ้งมันจะแตกตรงนี้เนี่ยรังผึ้งมันจะต่อยหนูตรงนี้เนี่ย รังมันแตก เราจะเอาอะไร เข้าไปเดินเข้าไปโอเค แก เอาน้ำผึ้งใส่เข้าไป แล้วก็ติดเทป แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย
Where is my dress?
มาแอบตรงไหนดีอะแอบในนี้ดีกว่า แอบในนี้เอาเอาเอา เอาอะหนีบนิ้ว เออนิ้วติดไปงั้นแหละครูไม่เห็นหรอก โอ้ยเสียวหัวครูฟาดบันไดเหลือเกิน ครูเดินมาแล้วว้าวพัสดุจะมาแล้วมาลองแกะกันดูสิ ไหนอันนี้เอ้าครีมโอ้อันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้อ้ายรังผึ้ง รังผึ้ง อืม เสียงครูก็หวานแหววเกิน ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะแต่คลิปหน้าเราจะทำให้คลิปยาวนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย